สวัสดีครับ ผมช่องไอป่า1994นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ เป็นผ้าคลุมรถเก๋งนะครับ นี่เนาะ ก็ราคา 44 บาท คลุมรถเก๋งเป็นอันนี้ผมเป็นซิตี้เนาะก็คือน่าจะเป็นไซส์ L วะ L หรือ M นั่นแหละ เนี่ยครับทรงประมาณนี้เนาะคือรถเก๋งทั่วไปทรงทั่วไปนะครับ จะลองแกะแล้วคลุมให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนพลาสติกเหมือนก็เลยพลาสติกใสอะแหละ เดี๋ยวผมลองคลุมรถให้ดูเนาะ นี่นะครับ คลุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ จริงๆใหญ่ไปหน่อย มันก็รถเก๋งรุ่นนี้มันเล็กกันแหละ ผมไม่มั่นใจเนาะ แต่ก็คือโอเคแหละใช้ได้ แต่ถ้าเอาความรู้สึกส่วนตัวเนาะ ผมว่ามันถ้าโดนนิดหน่อยมันก็แรงมันก็ขาดแล้วอะมันบางเท่าเสื้อกันฝนเลย เสื้อกันฝนที่ว่าราคา15 บาท20 บาท แต่ว่าก็ถ้าเอามาคิดอะไรมากเอามาคุมแดดคุมฝนนิดหน่อยได้อยู่ ข้างล่างให้ดูข้างล่างก่อน ข้างล่างก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ยางยืดเนาะ ก็คือแต่เอาจริงกับราคา 44 บาทผมว่าโอเคมากเลยนะ ไม่แพงนะ ก็มันขึ้นอยู่ว่าการใช้งานที่จะใช้งานมันแบบไหนก็ทนแค่ไหนนะครับ ว่าอันนี้ผมแค่เอามาคุมกันฝนเฉยๆเพราะว่ากระจกหลังมันรั่วเนาะ รถมันเก่าแล้วตามอายุก็เลยเอามาคุมกันน้ำนะครับ ก็ไม่แพงเนาะ44 บาทเอง ก็เดี๋ยวหากใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นที่อยู่ในคลิปไว้ให้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณกับทางร้านนะครับที่ส่งของมาให้เราได้รับชมกันนะครับ ก็รบกวนก็เข้าไปชมสินค้าได้นะครับ มันมีหลายอย่างมากเลย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปเนาะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ